เปิดบันทึกประวัติศาสตร์ของชาติไทย ย้อนอดีตการกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าเอกทัต แผ่นดินสยาม ที่เคยสงบสุขร่มเย็น ด้วยว่างเว้นจากสงครามมาเป็นเวลาเนิ่นนาน กลับร้อนระอุไปทั่วทุกหย่อมหญ้าเมื่อพม่าได้กรีธาทัพมาด้วยหมายมุ่งยึดครองอโยธยาศรีรามเทพนคร บันทึกสำคัญอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย จึงได้บังเกิดขึ้นณเพลานั้น พระยาตาก ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระยาวชิรปราการครองเมืองกำแพงเพชร แต่ยังมิทันได้สนองพระบรมราชโองการ กองทัพพม่า ก็ได้ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้เสียก่อน พระยาพิชัย ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นหลวงพิชัยอาสา ทหารเอกองครักษ์ของพระยาตากจึงอยู่ช่วยพระยาตากรบพม่า กรุงศรีอยุธยา ถูกพม่าล้อมอยู่เป็นเวลานาน พระยาตากตระหนักแน่ใจว่าการศึกครานี้ คงยากที่จะปกป้องพระนครศรีอยุธยาไว้ได้เป็นแน่แท้ จึงรวบรวมไพร่พลพร้อมด้วยหลวงพิชัยอาสา ตีฝ่าวงล้อมพม่ามุ่งหน้าไปด้านตะวันออก ที่เมืองระยองเมืองจันทบุรี และได้รวบรวมกำลังไพร่พลตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรี ด้วยใจที่มุ่งมั่นว่าสักวันหนึ่ง จะต้องกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนให้จงได้ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ท้องฟ้าเหนือกรุงศรีอยุธยา เพลานั้นแดงฉานเจิดจ้า ด้วยแสงแห่งเปลวเพลิงที่ถูกพม่าเผาทำลายจนมอดไหม้ ทรัพย์สินมีค่า ข้าวปลาอาหาร ถูกพม่ากวาดไปเสียหมดสิ้น เสียงร่ำไห้คร่ำครวญของชาวไทยที่ถูกกวาดต้อนตกเป็นเชลย ดังระงมเซ็งแซ่ ก้องไกลไปจนถึงเมืองจันทบุรี การบัดนั้น พระยาตาก สุดแสนจะเสียใจและแค้นใจยิ่งนักเมื่อทราบข่าวว่า กรุงศรีอยุธยาที่เคยเจริญรุ่งเรืองมานานกว่า สี่ร้อย ปี ถึงแก่การล่มสลายสิ้นแล้ว